สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้แม่น้องมะนาวมาในเมนูแกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะ มื้อนี้แม่น้องมะนาวสิมาคั้นใบยะนางนะคะพี่น้องนะคะ คั้นใบยะนางใส่หน่อไม้ไว้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงยามแลงๆ เด้อค่ะเด้อนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นเช้าเป็นวันพระนะคะพี่น้องนะคะ ต้องเฮ็ดแบบนี้ไว้นะคะ คะซั้นตื่นเช้าขึ้นมา เดี๋ยวสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาใส่บาตรบ่ทันเนาะค่ะเนาะนะคะ แม่น้องมะนาวก็สิทำการย่องใบยะนางไว้นะคะพี่น้อง ใส่อันนะคะ ใส่กับอันหน่อไม้ที่เราต้มจืดไว้แล้วล่ะนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็สิใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเราสิมาแกงนะคะ พอลุกขึ้นมายามเช้านะคะพี่น้องนะคะ ยามเช้าก็ไวๆ นะคะ แม่น้องมะนาวก็สิมาตำเครื่องนะคะ ตำเครื่องนะคะ ใส่แกงหน่อไม้เฮานะคะ แม่น้องมะนาวก็สิตำบักพริกใส่ข้าวเบียร์นะคะพี่น้อง ส่วนอันหัวหอมแม่น้องมะนาวก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ซอยนะคะ มื้อนี้แม่น้องมะนาวสิแกงใส่ปลาแห้งเด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะ ปลาแห้งก็อันปิ้งก็ย่างไว้ตั้งแต่ยามมื้อแลงพู้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ตำพอแหลกๆ นะคะพี่น้อง ก็นี่ล่ะค่ะ ปรุงรสเลยนะคะแม่น้องมะนาวใส่เกลือ ใส่น้ำปลาแดกนะคะพี่น้อง ใส่น้ำปลานะคะ เห็นบ่ เป็นตาแซ่บคักนะคะ เอาไปค้างหม้อก่อนนะคะพี่น้อง มื้อนี้แกงหน่อไม้หม้อใหญ่ๆ นะคะพี่น้องนะคะ หลายเติบนะคะ เพราะว่าสิใส่บาตรนำนะคะ พระสองวัด แล้วก็แบ่งไว้กินเจ้าของนำนะคะ เอาไปฝากน้องนำนะคะ นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวไปเก็บผักอีตู่นี่ ผักอีตู่เฮาไปเก็บข้างนอกบ้านเฮานะคะ อาจจะเป็นคลิปเร็วแหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะ เพื่อสิได้พี่น้องบ่ต้องเสียเวลาเบิ่งโดนเนาะค่ะเนาะนะคะ แกงหน่อไม้สู่พี่น้องเบิ่ง สู่พี่น้องกินนำกันนี่ เฮ็ดแบบไวๆ ก็แซ่บคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ก็เร่งความเร็วในการอันแต่งภาพออกมานะคะ สิได้เร็วๆ เห็นบ่ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมใส่ผงนัวเด้อค่ะเด้อนะคะ แม่น้องมะนาวก็กรอกใส่ถุงนะคะ เตรียมสิใส่บาตรหน้าวัดนะคะ มื้อนี้เป็นวันพระนะคะ เป็นวันพระใหญ่เนาะค่ะเนาะนะคะ มื้อนี้แม่น้องมะนาวก็ลุกขึ้นแต่เช้าล่ะค่ะพี่น้องนะคะ คันแม่นว่ามื้อใดบ่ได้ใส่บาตรก็ขอให้ได้ใส่ทุกวันพระเนาะค่ะเนาะนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อันชีวิตอันชนบทบ้านเฮานะคะ มีกินมีใช้นะคะ ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำก็ถือว่ามีความสุขแล้วนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ข้าวก็ฮ้อนๆ เลยนะคะ ฮ้อนๆ นะคะ ฮ้อนบักคักเลยนะคะ อันนี้นะคะ แม่น้องมะนาวก็อันใส่ถุงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเฮาสิไปยืนท่าพระหน้าบ้านนะคะ ก็พระก็เป็นพระสองวัดนะคะ เป็นพระวัดป่าเด้อค่ะเด้อนะคะ แม่น้องมะนาวส่วนมากสิใส่พระวัดป่าอยู่หน้าบ้านนะคะ ถ้าเป็นวันพระ แล้วก็ พอใส่พระวัดป่าแล้วนะคะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็สิไปใส่พระวัดบ้านอยู่วัดเลยนะคะ เพราะว่าทุกวันพระ พระวัดบ้านเพิ่นก็จะจัดพิธีทำบุญตักบาตรทุกวันพระนะคะ ทุกวันศีลวันพระใหญ่เนาะค่ะเนาะ นะคะ แม่น้องมะนาวก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เฮ็ดไปแล้วมันมีความภาคภูมิใจนะคะพี่น้อง ได้มีโอกาสได้ใส่บาตรทุกวันพระก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ นะคะ อย่างน้อยบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างมานะคะ สิได้แผ่ไปให้พ่อใหญ่หลายๆ นะคะพี่น้อง นะคะ นี่ก็ใส่บาตรแล้ว แม่น้องมะนาวก็เตรียมอีกสำรับหนึ่งนะคะ สิไปใส่บาตรอยู่วัดนะคะ อาจสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งหลายนะคะ แกงหน่อไม้เฮาก็เป็นตาแซ่บเด้อค่ะเด้อนะคะ มื้อนี้ได้บักมี่นำนะคะ บักมี่หน้าสวนหน้าบ้านนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่บาตรนำกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง